ทางเลือกสำหรับคนที่เคยใช้ยา GLP-1 และตอนนี้หยุดยาแล้วแล้วมองหาทางการที่จะควบคุมน้ำหนัก เพิ่ม GLP-1 แบบธรรมชาติแบบแนะนำสูตร feelgreat นะคะ ไม่มีผลข้างเคียงนะคะ ทั้ง สอง รายการเป็นอาหารธรรมชาติที่ได้รับการสกัดเข้มข้น ปลอดภัย ได้ผลและมีงานวิจัยรับรองนะคะในแหล่งอ้างอิงทางการแพทย์ของอเมริกาชื่อ พี ดี อาร์ แชร์คลิปนี้ต่อให้กับคนที่เคยใช้ยาหรือคนที่กำลังมองหาทางเลือกสำหรับ GLP-1 ค่ะ สูตร feelgreat ช่วยเพิ่ม GLP-1 แบบธรรมชาติ การเพิ่ม GLP-1 แบบธรรมชาติเนี่ยทำได้ที่ลำไส้ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะอยู่ได้แบบไม่นาน ดังนั้นสูตร feelgreat เนี่ยถูกออกแบบมาด้วยส่วนประกอบที่เข้มข้น ก็จะช่วยส่งเสริมกระบวนการในการที่จะเพิ่ม GLP-1 แบบธรรมชาติ ทั้งในช่วงเวลาที่ทำ fasting ก็คือช่วงที่อดอาหารหรือช่วงที่ทานอาหาร ในตอนที่ fasting ในร่างกายช่วงท้องว่างอะค่ะแนะนำดื่มชายูนิมาเต้ ตัวนี้มีงานวิจัยจากดรเบนจามินบิกแมนว่าช่วยเพิ่ม GLP-1 แบบธรรมชาติเนี่ยค่ะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะตัวมันมีทั้ง chlorogenic acid อี จี ซี จี กรด ferulic และยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการทำงานของกล้ามเนื้อ การลดไขมัน ช่วยเรื่องตับด้วยนะคะ และในมื้ออาหารที่เราก็ทานตามการใช้ชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ ก็แนะนำทานไฟเบอร์ ซึ่งมีการศึกษานะคะว่าการทานไฟเบอร์ที่ดีจะช่วยกระตุ้นให้ L cell หลั่ง GLP-1 แบบธรรมชาติ และไฟเบอร์ที่ดีก็จะเป็นอาหารของแบคทีเรียดีในการผลิตกรดไขมันสายสั้น หรือเรียกว่า Short Chain Fatty Acid ซึ่งก็จะส่งผลดีกับสุขภาพ ช่วยกระตุ้นการหลั่ง GLP-1 ซึ่ง BioSci S ไฟเบอร์สูตรเฉพาะหรือที่เรียกว่า Balance ที่อเมริกาและยุโรปเนี่ยค่ะ มีคุณสมบัตินั้นที่ช่วยกระตุ้นการหลั่ง GLP-1 ตอนนี้สูตร feelgreat มีอยู่ในประมาณ หกสิบ ประเทศทั่วโลก ดังนั้นถ้าใครสนใจพิมพ์สนใจแล้วทักมาคุยกันได้